ตอนนี้ไปดูอีกหนึ่งปมร้อนเรื่องของภาษีหุ้นชินของอดีตนายกทักษิณชินวัตร 16,000 กว่าล้านบาทค่ะ เมื่อวานนี้นะคะถูกจับจ้องกันมากเพราะว่าคดีนี้จะหมดอายุความ 31 มีนาคม การประชุมครม.นะคะรับฟังความคิดเห็นขออภัยเป็นแนวทางคณะทำงานของรองนายกวิษณุค่ะโดยชี้แจงระบุเลยนะคะว่าทำได้ด้วยอภินิหารเรื่องของกฎหมายค่ะย้อนกลับไปดูหน่อยคุณผู้ชมจากการเข้ามาเล่นการเมืองของคุณทักษิณชินวัตรและก็การเข้ามานั่งเก้าอี้นายกเป็นครั้งแรกปี 2544 ช่วงนั้นมีการโอนหุ้นให้บุตรชายถือนะคะต่อมาเมื่อเข้ารับตำแหน่งนายกครั้งที่ 2 ในปี 2548 บุคคลในครอบครัวชินวัตรและดามาพงศ์ขายหุ้นชินคอปให้กับฝั่งของเทมาเซกสิงคโปร์ครั้งนั้นนี่มูลค่าสูงถึง 76,261 ล้านซึ่งในช่วงดำรงตำแหน่งนี้ก็ยังมีธุรกรรมการขายหุ้นเกิดขึ้นเป็นการโอนหุ้นระหว่างบุคคลในตระกูลชินวัตรกับบริษัทแอมเพิลลิชที่จดทะเบียนในเกาะบริติชเวอร์จินด้วยเงินก้อนนี้ล่ะค่ะหลังจากที่ถูกรัฐประหารเมื่อกันยายน 2549 คุณทักษิณถูกยึดทรัพย์ซึ่งการประกาศยึดทรัพย์ครั้งนั้นถ้าจำกันได้คุณผู้ชม 46,000 ล้านหลังจากที่มีการถูกตรวจสอบว่าเป็นดอกผลที่ได้มาจากการทุจริตเชิงนโยบายเกี่ยวกับการบริหารงานโทรคมนาคมยุครัฐบาลทักษิณนับตั้งแต่นั่งเก้าอี้มาในปี 2544 นะคะ
ค่ะส่วนอีกประเด็นคุณผู้ชมที่กำลังเป็นประเด็นณตอนนี้ก็คือเมื่อวานนี้ค่ะพลโทสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้แถลงหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีถึงการเรียกเก็บภาษีมูลค่า 16,000 ล้านบาทที่เกิดจากรายได้ของการขายหุ้นชินคอปให้กับเทมาเซกหุ้นละ 49 บาทขออภัย 49.25 ล้านบาทเนี่ยนะคะหลังจากที่บุตรชายกับลูกสาวของนายทักษิณซื้อมาจากแอมเพริชนะคะจำนวน 320 กว่าล้านหุ้นราคาหุ้นละ 1 บาทก็เน้นย้ำนะคะว่าจะไม่มีการใช้อำนาจมาตรา 44 เข้ามาจัดการกับเรื่องนี้ซึ่งคดีนี้จะหมดอายุความวันที่ 31 มีนาคมนี้ค่ะขณะที่กรมสรรพากรในฐานะหน่วยงานที่จัดเก็บภาษีก็เห็นว่าคดีนี้หมดอายุความไปแล้วตั้งแต่วันที่ 31 มีนาคมปี 2555 ค่ะ
ค่ะคือเมื่อวานนี้การประชุมครม.คุณผู้ชมเขาก็มีการรับทราบแนวทางของที่ประชุมคณะทำงานซึ่งก็มีฝั่งของรองนายกวิษณุเครืองามเป็นประธานอยู่เสนอให้กรมสรรพากรยื่นการประเมินภาษีคดีหุ้นชินคอปไปยังคุณทักษิณโดยตรงจากเดิมนี่ยื่นไปยังฝั่งของลูกๆนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณพานทองแท้ชินวัตรคุณพินทองทาชินวัตรตามคำสั่งพิพากษาของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเมื่อปี 2553 และก็มีการระบุว่าทั้งสองคนนี้เป็นนอมินีในการขายหุ้นให้กับบริษัทเทมาเซกโดยมีการระบุถึงเรื่องของรายละเอียดที่มีกฎหมายเล็กๆน้อยๆซ่อนอยู่ในกฎหมายใหญ่ๆที่ประชุมครม.
บอกเลยนะคะว่าคุณวิษณุนี่ใช้คำว่าทำไม่ได้ แต่ทำได้ด้วยอภินิหารของกฎหมาย เพราะฉะนั้นมุมแบบนี้ค่ะ คงไม่สามารถคิดออกได้ด้วยคนใดคนหนึ่งแน่นอน นอกจากนี้นายกก็บอกว่ารับทราบแล้ว กรณีเรื่องของกระทรวงคลังตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ในช่วงที่ผ่านมาว่าใครผิดหรือไม่ผิดยังไงบ้าง ถ้าผิดนายกบอกว่าต้องมีผู้รับผิดชอบในเรื่องนี้แน่นอน และนายกยังบอกด้วยนะคะว่าจะไม่ทำอะไรแบบเทาๆ ที่สำคัญเลยจะทำทุกอย่างให้กลายเป็นสีขาวให้ได้นะคะ
ค่ะวันนี้พาคุณผู้ชมมาเปิดเส้นทางทักษิณนะคะกับปมการขายหุ้นเพื่อเลี่ยงภาษีนะคะมาย้อนรอยเส้นทางกันย้อนกลับไปตั้งแต่ปี 2544 ที่คุณทักษิณนั้นขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีครั้งแรกนะคะในช่วงถัดมาปี 2544 ถึงปี 2548 มีการเปลี่ยนมือถือหุ้นในชินคอปผ่านแอมเพอเรชขายหุ้นละ 1 บาทให้กับลูกชายลูกสาวถัดมาปี 48 คุณทักษิณนั้นขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีครั้งที่ 2 ค่ะหลังจากนั้นก็ถูกรัฐประหารซึ่งในปีเดียวกันก็มีการขายหุ้นให้กับกลุ่มเทมาเซกของสิงคโปร์และวันที่ 26 กุมภาพันธ์ของปี 2553 ค่ะที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้พิพากษายึดทรัพย์ทักษิณกับคนที่เกี่ยวข้อง 46,300 กว่าล้านบาทด้วยกันค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราเกาะติดทุกความเคลื่อนไหวปมร้อนในเรื่องของคดีหุ้นชินคอปนี้นะคะ
ค่ะ